สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Two Zero Gaming นะ วันนี้มาเล่น map ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก นะฮะชื่อว่า Hexa Game เนี่ยมาเหยียบไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ตรงเขียวๆใช่ไหม
ไอ้ตรงสีเขียวตรงกลางอ่ะ
น้องเจอเพียดแล้วอะอยู่ใกล้ๆเลย
วันนี้ก็มากับน้องนะฮะ โดยการเล่นนี่เล่นได้สูงสุดถึง100คนเลยนะ แล้วมันมีการทำหลายอย่างเลยไอ Hexa Game โดย Squid Game นี้จะมาจากSquid Game เป็นเรื่องหนึ่งใน Netflix นะฮะ เป็นเรื่องที่สนุกมาก อ่ะนี่ว่าไปในเกมแล้วนะครับ
ใช่ วับไปกันเลย
ก็แบบไม่ต้องห่วงนะคะ ที่ถ่ายปิงนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ อยากจะโชว์ว่าปิงมันกินแค่ไหน
ทำไมชุดเปลี่ยนไปเนี่ย เมื่อกี้
พี่เตือนไว้ก่อนนะ เกมแรกอะ่ะ คือคุณต้องดูด้านบน ต้องเปิดเสียงเพลงอะไรอะ ไม่ต้องเปิดอุ่นอะ อ่ะ ผมจะขอใส่หูฟังนะฮะ เอาหยิบไปข้างหนึ่งเลย โอเค ได้ยินไหมฮะ ได้ยินแหละ มาเสียงก็หลอนมากเลยนะฮะ
ทำไมน้องเดินไม่ได้
อ๋อ ตอนนี้มันเขาจะให้เราฟังอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไร เกมแรกคือเกม Red Light Green Light คือเวลามันจะมีการบอกอยู่ว่า Red Light Green Light อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็พูดว่า A E I O U หรือไม่ก็มีจังหวะของมันอยู่ <coughs> เดี๋ยวพี่จะบอกจังหวะให้ฟัง ฟังไปเดี๋ยวอุ่นก็เดี๋ยวก็จะรู้ นี่ เริ่มมา โอ้โห อยู่แถวหลัง โคตรชอบ โอ้โห เวลามีแค่2 นาทีเอง ผมไม่ได้ปรับ position ให้ลึกนะ ก็จะไม่เห็น สวัสดีเราอยู่ข้างๆกันเลย
สวัสดีเดินอยู่ข้างๆกันเลยอ่ะ
ช่วงนี้เป็นโควิดไม่ใส่แมสกันเลยว่ะ แย่
ก็เราไม่มีเมตรอะ
เฮ้ย โอเคไป แล้วอุ่นอยู่นิ่งๆก่อน อ้าว ไม่ทัน พี่อาซึมิดะนั่นแหละอุ่นจะอยู่นิ่งๆ
โหดร้าย โหดร้ายมากยิงคนเลยอะนะจะซูมหาพี่นะ ทำไมเพียรอยู่หลังเพื่อนเลย
โอ้โห
มันจะมีสีเขียวกับสีแดงพอเป็นสีแดงให้หยุดแต่ไปพอเป็นสีเขียวก็นั่นใช่ไหม จะมีเวลาบอกด้วย
ไม่หรอก มันจะพูดอยู่ โกโกวาโกซูซินาสุมิดะ พูดถูกปะวะ ฮะ I am number one เราเชื่อว่านายทำได้
วิญญาณน้องคอยหลอกหลอนดูเพียรอยู่อย่างนั่งนิ่ง
กระจูก
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรโดนต้นไม้บีบคอ
โกโกวา โกซู
ถาม
เดี๋ยวนะผมอ๋อก็เด็กคนนี้เขาแบบพูดแล้วหันหน้ามาดูไงแต่อันนี้มันเป็นหุ่นยนต์ไงในเรื่องมันก็เลยหักคอมาดู ก็คือชินสุมิดะ โกโกวาโกโอ้โห
อ๋อแล้วน้องไม่รอดเลยเหรอ
อ่ะฮะใช่อุ่นดูพี่ไป
เกมต่อไปคือเกมอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันหรืออุ่นอยากจะลองแก้มือดู
อยากลองแก้มือ
ก็จะให้น้องแก้มือนะครับอุ่นออก แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวขายเข้า เดี๋ยวเช็คเวลาการถ่ายก่อน เอามาเดี๋ยวจอยมานะ โกโกวาโกซูชินาซูมิดะ ชินาซึมี พวกนี้ให้อุ่นหยุด หรือดะพอดีอุ่นหยุดก็ได้ แต่ อุ่น มือไม้อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ไม่กินผลไม้
โอเค เดี๋ยวน้องจะหยุดตามแพทโอเคไหม พอแพทพูดหยุดน้องจะหยุดเลยนะ
ว่าไม่ต้องพูดหรอก อุ่นมีสมาธิพอถ้าตั้งใจ อย่าเพิ่งเดินไปแตะนะ คนที่เดินพร้อมกันเท่านั้น เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหม
เห็น
โกโกวา
นั่นน่ะเห็นแล้ว
นั่นแหละ หา อ่ะอุ่นใกล้จะถึงสีนี้ยัง เอาไปมาแถวแถวสีเขียว พี่บอกเข้าคือเข้า เข้า
เข้าแล้ว
โอเคโคโกวาโตซึชินาซึมิดะ
ไอแพดอยู่ไหน อยู่แถวหน้าไว้นะน้องอยู่แถวหน้า
อืม
ก็เถิบมาหน่อยก็ได้
โกโกวาโตซึชินาซึมิดะ โอเค เราจะวาร์ป เอ้าแล้วคุณไม่ได้เข้าแล้วไม่ได้เข้าสีเขียวที่เหรอ
อือฮึ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็น้องเข้าไปแล้วนะทำไมอ๋อ
อืม คลิป พี่บอกให้เข้าไง ตานี้น้อง ตานี้น้องผมจะยังไม่เล่นก่อนนะครับ น้องเขาอยากจะเล่นละ
ทำไมอ่ะ
โอ เค มา เดี๋ยวตัดไปตอน โหลดเข้าเกมเลยนะครับ มาก็ตัดมาใน เกมแล้วนะฮะ ตอนนี้วาร์ปมาแล้ว
ต้องเดินไปตรงไหน ออกมาได้ใช่ไหม
เดินออกมาได้ ตอนนี้กดตรงไหนก็ได้แล้ว แต่ถ้ามีปุ่มแปลกๆก็อย่ากด
กับตรงมานะ
ไม่ต้องยืนรวมหรอก
แล้วจะยืนตัวตรงๆอยู่ตรงนี้นะ
โกโกวาโกซึชินาซึมิดะ
แล้วเตียงนี่มันนอนได้ไหม
นอนไม่ได้หรอก
ถ้ามันมีไม่ทำอะไรนะ
ก็ให้เหมือนฉากจริงไง
ในเนื้อเรื่องมันมีเตียงสองชั้นแต่น้องคิดว่าในเนื้อเรื่องมันเตียงแค่ชั้นเดียวนะ
แล้ว คือในเกมเนี้ยในเกมในการเล่นจริงๆอะตรงข้างๆฝาผนังอะมันจะมีคำ ใบ้บอกทุกอย่างของเกมอยู่แล้ว ก็ก็ว่าก็ ก็กูว่าก็ซึชินาซึมิดะ
แต่ ต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหม
อืม ไปกันเลย
เสียวมากเลยอะ คือ
ปิง200มาแล้ว
พอเขาจุดพูดปั๊บก็คือหยุดเลยใช่ไหม
อือฮึโกโกวาโกซึชินาซึมิดะมีคำว่าดะอุ่นหยุดเลยอะ หรือว่ามีคำว่าโกโกวาอุ่นก็หยุดเลย มา ปิง 100 กว่า
โกโกวากับดะใช่ไหม
อือฮึ
โกโกวากับ
ไม่หรอกโกโกวาไม่ใช่หรอก คือโกโกวาโกโกวาโกซึชินาซึมิดะ
ดะ ดะก็คือหยุด
อืม
โกโกก็คือเริ่มเลยใช่ไหม
อือฮึโกโกวานั่นแหละไม่หรอกเนี่ยแค่มันพูดแล้วก็หยุดพูดอะ แต่ต้อง ไม่เลื่อนเดินไปให้สุดดิ มันจะเดินเร็วขึ้น คืออุนจะเลื่อนเดินแค่นั้นทำไมอุนดูที่พี่นะ คือเลื่อนไปให้ไกลๆกว่านี้อีก เอ้า
เยอะจัง
ไม่นะเข้าเขตสีแดงแล้วอุ่นเดินได้เลยแต่ห้ามออกมาจากเขตสีแดงเด็ดขาด
เยี่ยมน้องมาถึงแล้ว
โอ้โหโคตรเก่งเลยอ่ะโอ้โหกลัวมากเลยไม่กล้าเดินไปด้านหน้า ก็ว่าก็โอเคมาจะตัดไปตอนที่เกมจบเลยนะครับ
ทางไหน
อ่ะมาแล้วนะครับน่ะเห็นไหม โดย อันนี้มันเป็นเกมแกะน้ำตาลแผ่นนะฮะในเกมจริงๆแต่อันนี้เขาทำมาเป็นออบบี้
แกะน้ำทันแผ่นเหรอน้องไม่เข้าใจ
แกะน้ำตาลแผ่นโอ้ช่างมันเถอะ
คือเดินตามทางที่เขาให้มาใช่ไหม
อือฮึ รูปอะไรน่ะ รูปสามเหลี่ยม
ไม่มีหยุดเหรอ
ไม่ต้องหยุดเดินไปเรื่อยๆจนกว่าอุ่นจะแบบ จนถ้าอุ่นตกก็ตายเหมือนพี่ โอเค
ไออาร์ตเกิน ผมเห็นเส้น
โอเคนะครับตาแรกก็จบไปแล้ว โอ้โหตายต่อหน้า ยังไม่ตกได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเจอน้องผมล่ะเนี่ยฮะ
ตาย น้องตายแล้ว
โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะชนะออบบี้นี้